ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมพยายามหา Augment Hero มาลงเป็นคอนเทนต์นะครับ ซึ่งผมก็ลงไปประมาณ สอง คอนเทนต์แล้วเนาะ คอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่ สาม นะครับ โดยที่คลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์ของ Malphite นั่นเองนะครับ กับ Augment ที่จะทำให้ Malphite เรากลายเป็น fighter นั่นเองนะ บอกเลยว่าแม่งทุบโคตรมันนะครับ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดอย่างที่คิดหรือเปล่านะทุกคนในตานี้นะครับ ส่วนบอร์ดที่ผมคิดว่าจะไปเล่นนะ ก็เล่น The Crew อ่ะผมว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าในบอร์ด The Crew ใช่ไหม Malphite เรามันจะเป็นแท้งหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเป็น Malphite fighter อย่างเงี้ยผมว่าเล่น The Crew ไม่น่าเก่งเว้ย เพราะว่าเชนอ่ะมันแท้งให้ไม่พอนะครับ ผมเลยคิดว่าผมจะไปเล่นเป็นบอร์ดหก Protector แล้วก็เล่นซาย่านั่นเองนะ โดยที่บอร์ดมันจะหน้าตาเหมือนกับซาย่าราคานแบบปกติทั่วไปเลย แตกต่างก็แค่มี Malphite เป็น fighter มาช่วยทำ damage นั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้มันจะตึงสักแค่ไหนแล้วสำหรับตัวของ Malphite fighter นะ โอเค ส่วนต้นเกมผมโชคดีหน่อยผมได้เป็นซาย่าสองดาวมานะครับ แต่เรื่องไอเทมนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วผลพวงที่ไอเทมมาไม่ดีนี่ผมบอกเลยว่ามีผลระยะยาวยัน late game แน่นอนนะ ผมไปดูมาแล้วครับไอเทม บี ไอ เอส ของ Malphite ที่ผมจะแนะนำก็จะมีเป็น Bloodthirst Titan แล้วก็ Archangel นั่นเองนะ จะทำให้ Malphite มันถึกจากไททันแล้วก็ Bloodthirst นะครับ แล้วก็มีของ Scaling Damage จาก Archangel ซึ่งเล่นบอร์ดหก Protector มันถึกอยู่แล้วครับ มันสามารถยืนได้นาน Scaling จาก Archangel ได้อยู่แล้วเนาะ ผมเลยคิดว่า สาม ชิ้นนี้น่าจะ บี เอส สำหรับ Malphite Fighter ที่สุดแล้ว ส่วนซาย่าก็นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนรู้เลย หนึ่งกุนซู หนึ่งคาเคนที่ควรจะมีนะครับ อย่างน้อยต้องมีนะ หนึ่งกุนซู หนึ่งคาเคนไม่งั้นซาย่ามันจะ scaling ให้ damage ช่วงท้ายเกมไม่พอนะครับ เพราะว่าบอร์ดเรามันเป็นหก Protector มันถึกอยู่แล้วนะครับ แล้วเล่น reroll พวกตัว หนึ่ง บาท สอง บาทเนี่ย แล้ว backline ที่จำนวนน้อยๆแบบเนี้ยยังไงไอเทม scaling ก็จำเป็นมากๆนะครับ ก็คุณซูฮาเคนให้ซาย่าควรจะมีนะ แล้วถ้าเกิดดีๆหน่อยสามารถไปเล่นเป็นตัวของ ซาย่าราคาน fan service ได้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันจะไม่คอนเทนต์นะดิถ้าเกิดผมเล่นแบบนั้นน่ะ <laughs> ผมเลยตัดสินใจเล่น Malphite แบบแบกสุดสายเลยนะ โดยที่จะเอาเป็นผลไม้ปีศาจยัดให้ Malphite นะครับ ไม่ได้เอาไป ทำเป็น fan service ซาย่าราคาเนาะ <laughs> แต่เอาจริงๆนะทุกคนไปเล่นผมว่าเล่นเป็นซาย่าราคานก็ได้นะครับ โดยที่เราจะ roll ซาย่าราคานด้วย แล้วก็แค่เพิ่มเติมเป็น Malphite มาช่วยทำ damage นั่นเองนะ ก็แบบนั้นก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้เล่นแบบนั้นนะ เพราะว่าผมจะให้ Malphite เป็นแบบ fighter แบกแบบสุดสายเลย ผมเลือกที่จะเอา power up ยัดให้ตัวของ Malphite ดีกว่านะ โอเค ส่วนไอเทมที่ออกมาในรอบนี้ไม่ดีอีกแล้วครับ <laughs> ไม่มีไอเทมอะไรที่จะทำให้ Malphite ได้แบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะ ผมค่อนข้างจะเซ็งแล้ว โอเค อันนี้ก็ reroll ครับ เพราะว่าเราเล่นตัว หนึ่ง บาท reroll ก็ไม่ได้อัพเวลมาเลยเนาะในช่วง stage สองนะครับ เราจะมา roll ดาวกันรอบสามขีดหนึ่งนี่แหละ เพื่อที่จะหา Malphite ให้ได้เยอะที่สุดนะ แล้วค่อยไป slow roll กันอีกทีตอนเวลห้านะครับ แต่นี่คือผมดีอย่างนะ ผมได้ตัวของซาย่ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ได้มา ห้า ตัว แล้วก็ Malphite ห้า ตัวตรงนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะ roll แค่ สอง ตัวนี้พอนะ เพราะว่าตัวอื่นมันออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ ไม่น่าจะได้ roll ราคาด้วยนะตานี้นะครับ ส่วนเรื่องไอเทมนี่ผมก็แอบคิดแล้วว่าไอ้เชี่ยกูจะทำยังไงดีวะ ภาวนานะครับว่า Augment ที่ สอง จะออกเป็น Pandora ให้เรานะ แต่ลองรีอันอื่นดูก่อนนะครับ แต่เล็ง Big Back ไปแล้วแหละ โอเคก็ไม่มี Pandora นะ ก็เลยหยิบเป็น Big Back มานะครับ แล้วหวังว่าจะออกเป็นธนูกับเราให้เราสักที โอเค ได้ธนูมาหนึ่งอันนะครับ ค่อนข้างจะสวยโยอ่าแล้วผมได้ตัวของกระทะมาจากรอบ creep stage สองนะ ผมเลยน่าจะเอาไปทุบแล้วก็ทำเป็นตา Star Guardian ใส่ให้ Malphite ไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าน่าจะดีนะ แต่จริงๆคืออยากได้เป็นตา Protector มากกว่าครับ แต่ก็นั่นแหละตา Protector มันไม่สามารถ craft ได้เนาะ ผมก็คิดอยู่ว่าไอ้เชี่ยทำตาอะไรดีว่าจะให้ดีสุด <laughs> ไม่มีตาอะไรค่อนข้างดีเลย จะไปใส่ Edgelord ทำตา Edgelord ใส่ให้ Malphite มันก็ไม่ได้คุ้มนะครับ เพราะว่า Edgelord มัน buff เป็นกายภาพอะยังไงเราเล่นยาสึโอะอยู่แล้วอะซึ่งมันเปิด Mentor ด้วยอะผมเลยไม่น่าจะได้ทำตา Edgelord นะ ก็น่าจะทำเป็นตา Star Guardian แหละครับ น่าจะดีที่สุดแล้วอืมทำให้ไอตัวของสายาเราเก่งขึ้นด้วยนะ ส่วนไอเทมนี่ผมต้องจำใจทำเป็น เอช โอ เจ นะครับ เพราะว่าได้มาคือไม่ค่อยดีเลยเว้ย แอบคิดว่าทำเป็นตา Strategist ดีไหม แต่ว่าบอร์ดเราไม่ได้เปิด Strategist เลยเว้ย Star Guardian นี่แหละ น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับ spat อันนี้นะครับ ก็นั่นแหละ Malphite ก็ใส่เป็น เอช โอ เจ ไปก่อนแล้วกัน ที่คิดอีกชิ้นหนึ่งก็น่าจะใส่เป็นกันตายครับ ถ้าเกิดได้เป็นไททันก็ดีนะ แต่ว่าบอร์ดเราแม่งใช้ธนูเยอะเหลือเกินนะครับ ไหนจะใส่ให้ซายาด้วย แล้วถ้าเกิดต้องแบ่งออกมาทำเป็นไททันให้ Malphite นี่ผมคิดเลยผมคิดแล้วว่าแม่งไม่พอแน่นอน น่าจะต้องจำใจทำเป็นไอตัวของ H ไอชื่ออะไรนะ Edge of Night ให้ Malphite นะครับอืมน่าจะเป็นแบบนั้นนะ โอเค นี่ผมรี power up ตัวของซายาดู แต่ไม่ค่อยมีอะไรถูกใจเลยนะครับ อยากได้เป็นไอคาตาฮูน่าฮูน่าอะไรพวกนั้นนะนะ หรือไม่ก็ Double Strike นะครับ แต่ไม่มีเลยผมหยิบเป็นอันนี้แล้วกัน อะไรก็ไม่รู้นะครับ หยิบมาก่อนเดี๋ยวค่อยรีใหม่ และเจอเป็นไอบอลนะครับ เล่นเป็นตัวของ Crystal Gambit ที่เก็บ stack มาเกือบ สองร้อย เลือดเหลือเยอะด้วย ผมว่าไอบอลมีสิทธิ์ cast สามสี่ร้อยให้เห็นว่ะตานี้เดี๋ยวมาดูบอร์ดไอบอลดีกว่าว่ามันจะตึงแค่ไหนนะครับ โอเค ส่วนในรอบวงนี้ก็อยากได้ธนูนะ แต่ก็ไม่เหลืออีกแล้วครับ <laughs> หายากชิบหายแม่งเลยจริงๆผมน่าจะหยิบเอ่ออะไรดีอะไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรดีแล้วว่าดีสุดคือธนูครับ แต่ธนูโดนตัดไปผมเลยเอามาเป็นล็อตแล้วกันเพื่อที่จะเอามาทำเป็นตา Star Guardian นะครับไอ้แค่ถ้าเกิดผมพูดลิ้นพันๆกับไอ้ตา Star Guardian นี่ผมต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> มันเป็นคำรวบๆอะไอ้ผมพูดแล้วผมลิ้นจะพันว่ะโอเค ส่วนตรงนี้ผมได้เป็น Malphite สามดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมีหมัดเหลือไว้หนึ่งอันนะ แต่ผมไม่อยากทำเป็นไอเทมให้ Malphite แล้วว่าผมอยากได้เป็นของกันตาย Malphite มากกว่านะครับ ก็อยากได้เป็นนั่นแหละ Edge of Night แหละครับ น่าจะดีสุด หรือไม่ก็เอาไปทำเป็น ไอ อี ให้ซายาก็ได้นะ เพราะว่ายังไงหมัดอันนี้มันไม่ได้เอาไปใช้อะไรอยู่แล้วครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า Malphite สามดาวตรงนี้จะพาผมแบกไปได้ถึงตรงไหนนะครับ Malphite ขาดของกันตายผมรู้สึกว่าแม่งบางเหลือเกินนะโดนตีตายไปแล้วนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมไม่เก่งเลยวะส่วนใหญ่นี่จะเป็นซาย่านะครับที่แบกเนี่ยเออ <laughs> ไอ้แต่ก็ว่าไม่ได้นะ damage ก็ สามพัน อยู่นะครับเอาจริงๆมันเป็นตัวที่ ไม่ได้แบบว่า damage จ๋าอะไรขนาดนั้นนะมันเป็นตัวที่แบบว่า ทำซีซีให้บอร์ดเรามากกว่านะครับมีความถึกนิดหน่อยแล้วก็ทำซีซีให้บอร์ดเราอะไรประมาณนี้นะไม่ได้แบบ damage ตูมตาม burst ตายอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับ โอเคอันนี้ผมขึ้นหกมาเรียบร้อยนะแล้วก็น่าจะ roll หาซาย่าสามดาวให้ได้นะครับซึ่งขาดที่แค่สองตัวเองอันนี้ผมเอาธนูมาเอ่อให้ซาย่าไว้เอ่อแพ้ไว้นะครับเพราะว่าผมเอ่อรอล็อตเพื่อที่จะเอามาทำเป็นกุนซูเนาะได้ธนูมาค่อนข้างเยอะนะครับจากรอบเอ่อรอบคีปเมื่อกี้นะโอเคเดี๋ยวมารี power up กันดูดีกว่าส่วนเอ่อซาย่าผมได้เป็นคาตาฮุน่าฮุน่าเรียบร้อยแล้วแต่ Malphite ผมไม่มีของที่ ดีเลยว่ะผมเลยเอามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยรีทิ้งนะครับแต่ว่าไอตัวของรีหมดแล้วนะไอตัวถอดผลไม้วิสาครับก็น่าจะรอไปก่อนรอบ stage ห้าเลยครับถึงจะได้รีอีกรอบหนึ่งนะก็ให้ Malphite จำใจใช้เป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันส่วน item นี้ผมน่าจะทุบออกสักสักอันหนึ่งนะเออผมตัดสินใจทุบมาเป็นหมัดแล้วกันแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยปะปะเป็นเรื่องอะเดทุบออกมาเป็นล็อตให้ของ วี เอส ซาย่าแบบนี้ก็ปะปะเป็นเรื่องเลยโอเคก็นั่นแหละครับซาย่าเราของ บี เอส เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ Malphite หาเกาะให้มันชิ้นหนึ่งก็น่าจะพอช่วยทำ damage ได้แล้วเนาะส่วน augment สุดท้ายนี่ผมอยากได้เป็น augment econ หรือไม่ก็ augment item นะครับแต่ไม่มีนะผมเลยเอามาเป็นตัวของ best friend แล้วกันแล้วก็น่าจะจัด position best friend นิดหนึ่งนะเอามายืนคู่กันนะครับมันจะทำให้ได้เกาะแล้วก็ได้พวกความเร็วโจมตีด้วยก็ไม่แย่นะแต่จริงๆอยากได้เงินมากกว่าเว้ยเราอยากขึ้นเวลเนาะต้องไป cap board เวลเก้าให้ได้นะครับเล่นเป็นซาย่าช่วยแบกท้ายเกมอะไรเงี้ยไม่ใช่ซาย่าครับพูดผิดไซล่าเนาะมันสับสนนะซาย่าซาย่าลาล่าอะไรเด็ดอะลิ้นจะพันเอานะครับขออภัยตรงนี้ <laughs> คือไซล่าแบกช่วงท้ายแล้วก็ซาย่าคือสามดาวไปเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้โอเคก็ประมาณนี้บอร์ดผมก็ค่อนข้างจะเป็นรูปเป็นร่างและเหลือแค่เก็บเงินครับขึ้นเวลไปผมไม่น่าจะ roll ตัวอื่นสองดาวและไอ้สามดาวแล้วน่าจะไปหาเป็นเคซันเต้ช่วยแบกแล้วกันในการช่วยแทงอะเนาะตอนเวลแปดนะครับเราอยากขึ้นเก้าให้ได้มากกว่านะไปเล่นเป็นไซล่าสองดาวช่วยแบกให้เราพอที่จะเอาที่หนึ่งได้ในตานี้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามบอร์ดไอบอลกันดีกว่าครับมันเล่น Crystal Gambit cash เกือบห้าร้อยนะครับสี่ร้อยสี่สิบเก้าตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ของอะไรนะแต่มันเล่นค่อนข้างเสี่ยงนะครับมันเหลือแค่ชีวิตเดียวนั่นนะถ้าเกิดมันพลาดคือมันตายแน่นอนครับถ้าตั้งบอร์ดไม่ทันนะแล้วมันแต่มันเปิดเจ็ดได้แล้วนะคือแม่งดวงดีจัดนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงรีบเล่นหน่อยเว้ยเพื่อน <laughs> ได้มาเป็น artifact กับ item เนี่ยครับแต่ผมรู้สึกว่าได้มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ะ artifact ตรงนี้ไม่น่าจะพอพลิกสถานการณ์ได้นะเอาจริงๆแล้วครับเพราะว่า ได้เป็นพวกเงินได้เป็นอะไรพวกนี้จะดีกว่านะ แต่ยังดีที่แอดมันสองดาวแล้วนะครับ แต่ไอ้เชี่ยบอลมันยึกยักอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ roll ไม่จัดของอ๋อไม่มีเงิน roll ครับมึงเปิด item ทีเพื่อนกูขอละอ่ะหยิบมาเป็นกุนซูให้แอดนะครับ สวยนะได้กุนซูอยู่นะครับ แล้วเจอเป็นบอร์ดผมด้วยไงไอ้เชี่ยแบบเป็นเรื่องแล้วไง <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้บอลจะ comeback หรือคำห่ำนะครับตรงนี้ <laughs> Go hard or go home แน่นอนไอ้เราบอร์ดผมฮิตแล้วอ่ะแต่บอร์ดมันก็ cash out แล้วอ่ะควรจะไหวหน่อยหรือเปล่า แต่ไอตัวของ Malphite ผมเข้าไปถึงข้างหลังแต่ว่าโดนตีตายไปแล้วครับ เหลือแค่ซายาหนึ่งตัวตรงนี้เหลือกับแอดที่ วี เอส กันหนึ่งหนึ่งแล้วเหมือนจะเรียบร้อยครับไอบอลแตกไปนะ go home ไปครับจังหวะนี้ <laughs> กำห่ำไปก่อนนะ ไม่ใช่ comeback นะครับวันนี้คำห่ำไปก่อน โอเค แตกแปดไปเรียบร้อยครับสำหรับไอบอลก็แอบลุ้นนะแม่ง cast เยอะอยู่นะแต่อย่างที่บอกแล้วมันเล่นเสี่ยงไปหน่อยอะถ้าเกิดแบบ safe safe มันควรจะ cast ตั้งแต่ตั้งแต่กดเดิมพันรอบล่าสุดอะเออมันไม่ควรไม่ควร cast แบบเหลือชีวิตเดียวอะไรเงี้ยมันเสี่ยงไปหน่อยนะเออโอเคก็อันนี้ผมน่าจะขึ้นเวลเจ็ดไปเลยนะ แล้วก็น่าจะลงเป็นหก Protector นะครับเพราะว่าผมได้เป็นเคซันเต้มาในรอบวงนั่นเองนะอันนี้คือผมได้มาเป็นตัวยาสโอะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราถอดยาโอะมันก็จะหายไปสอง trait นะครับก็คือเอ็ดลอดกับเมนทอร์นั่นเองนะ อันนี้ก็จัด position best friend นะครับ ผมเอาตัวของ Malphite มายืนติดกับซายาแล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเอามันไว้ข้างหน้าเนี่ย แม่งโดนตีตายตลอดเลย เออเอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับ ให้ตัวอื่นโดนตีก่อนแล้วกัน ส่วนไอตัวของอาราคาที่ผมใส่เป็นอาร์คเองไปเลยนะ เพราะว่า item แม่งกระหลงป้องเกินอ่ะ ผมไม่รู้จะเอาให้ใครนะครับ แต่ท้ายเกมผมก็น่าจะถอดไปใส่ให้ตัวของไซล่านะ ไม่น่าจะให้ราคานถือยาวนะครับ ถ้าจะให้ราคานถืออาร์คเองอ่ะมันควรจะเป็นอาร์คไอ power up fan service คู่กับไซย่านะ ก็ วี เอส ของราคานก็จะมีเป็น fan service นะอาร์คแองไททันแล้วก็กากอยนะครับสามชิ้นนี้เลย ก็ลองไปเล่นกันดูนะ แต่ว่าผมยังหา footage ของ fan service มาให้ชมไม่ได้สักทีว่ะว่าหาไอตัวของ fan service ไม่เจอบ้างเล่นไม่จบที่หนึ่งบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยไม่ได้เอามาเนาะไม่จบที่หนึ่งที่สองอะไรเงี้ยบอร์ดมันก็ค่อนข้างจะฮิตยากนิดหนึ่งนะ ถ้าเกิดโดนตัดอะไรเงี้ยก็ไม่ฮิตเลยอะเกมที่ผมมีโอกาสได้เล่นก็เกมนั้นคือโดนแย่งครับโดนตัด แล้วเกมที่บางเกมคือไม่มีใครแย่งนะ แต่ item ออกมาไม่ดีเลย เพราะว่าบอร์ดแม่งใช้ธนูโคตรเยอะ <laughs> ไหนจะทำไททันให้ราคานเอยไหนจะทำเอ่อกุนซูคาเคนให้ซาย่าเอยอะไรเงี้ยแม่งใช้ธนูเยอะเกินเว้ยผมเลยไม่มีโอกาสได้เล่นมาเป็น footage ให้ชมสักทีเนาะเดี๋ยวรอเลยครับเดี๋ยวมีมาแน่นอน แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ <laughs> โอเค ส่วน Malphite นี่ผมได้เป็น item เป็น สาม ชิ้นที่ผมต้องการให้มันเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆก็ไม่ได้ต้องการแบบนี้แล้วครับ ผมอยากได้เป็น Bloodthirst Titan มากกว่า แต่ก็ต้องจำใจใส่เป็นแบบนี้ไปนะ ใส่เป็น Bloodthirst Titan มันจะถึกกว่านี้นะครับ ไอ้ build เนี่ยของ Malphite มันจะเป็นพวกสาย assassin ตัวแบบ damage แรงๆใส่มากกว่านะ Malphite มันไม่ได้ damage แรงนะครับ มันใส่เป็นพวก Bloodthirst Titan แม่งจะดีกว่าเยอะ แต่นั่นแหละครับ อย่างที่บอกเลยว่าผมหา item ให้ไม่ได้จริงๆนะ ก็เลยต้องจำใจใส่เป็น item build นี้ไปนะครับ ก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นหรอก ส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นสายาแบกอะเนาะ Malphite ก็มีหน้าที่พุ่งไปล้วงไปตันนิดๆหน่อยๆครับทำ damage ทำซีซีนิดหน่อยก็โอเคละ แล้วบอร์ดเราตอนนี้คือค่อนข้างจะเวอร์มากๆนะครับ ตอนนี้คือ win streak สิบไปแล้วด้วยนะ รอแค่ขึ้นเก้าอย่างเดียวนะครับ ซึ่งผมมีตัวของไซล่ารอใน bench แล้วนะ เหลือแค่ขึ้นเก้าลงไซล่าไปบอร์ดเราก็โหดแน่นอนนะครับ damage ไซย่าคือเกินหมื่นตลอดอะซึ่ง Malphite มันก็ช่วยแบบแทงได้อยู่นะ แล้วก็แบบทำซีซีได้อะไรเงี้ย มันก็โอเคแหละ แต่ใส่เป็น Bloodthirst Titan ผมว่ามันน่าจะได้เห็นศักยภาพของ Malphite มากกว่านี้นะครับ และอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอาร์คแองอะไรเงี้ย ผมว่า Malphite แบกอาจจะเป็นแบบนั้นนะ ใส่เป็น สามชิ้นนั้นน่าจะดีกว่า แต่นั่นแหละครับไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Malphite build นี้จะพอพาเราจบที่หนึ่งได้หรือเปล่านะครับในตานี้นะ โอเคในรอบวงนี้ผมก็หยิบมาเป็นของแท้งนะ หยิบมาเป็น Bubble West แล้วกัน เพราะว่าจากที่ scout ดูแล้วบอร์ดที่เหลือคือเป็นสายกายภาพซะส่วนใหญ่นะครับ ผมเอามาเป็น Bubble West แล้วกัน แล้วก็น่าจะเอาไปใส่ให้ตัวแท้งผมนะ ผมอยากได้เคซันเต้สองดาวนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าผมขึ้นเก้าก่อนดีกว่า ให้เนโกะสองดาวตรงนี้ช่วยแบกไป ผมว่าน่าจะพอไปได้อยู่นะ ไอตัวของ Bubble West ผมก็ใส่ให้ตัวเคซันเต้รอไว้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายเป็น ซันไฟแล้วก็เดี๋ยวหาของแท้งอีกชิ้นหนึ่งจากในรอบคีปแล้วกันนะครับ เอามาให้เคซันเต้นะ ส่วนไอเทมที่เหลือก็เดี๋ยวเอาไปใส่ให้ไซล่าแล้วก็ สเตอร์แลกผมก็จะเอาใส่ให้ยาโอะนั่นเองนะครับ Top four เรียบร้อยนะครับ เอาจริงๆ ถ้าเกิดทุกคนเอาไปเล่นตามนะ ผมแนะนำว่าช่วงต้นเกมอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้เปิดเป็นแบบสี่ Protector ได้อะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าถ้าเกิดเจอ Malphite สามดาวเร็ว แล้วจังหวะที่โลหาตัวของไซย่ากับราคาอะไรเงี้ย แนะนำใส่เป็นเดอะคูไปด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีตัวเดอะคูอ่ะ เปิด trade มันอ่ะ ขั้นหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดเรามีตัวสามดาวเดอะคูหนึ่งตัวมันจะกด roll หนึ่งทีมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งหน่วยด้วยนะครับ ซึ่งเปิดไว้มันทำให้ value ค่อนข้างจะดีกว่าไม่เปิดนะ ก็แนะนำนะครับ จังหวะที่โลหาซาย่าอะไรเงี้ยก็ใส่เป็นเดอะคูไว้นะ ถ้าเกิด Malphite สามดาวนะครับ แล้วถ้าเกิดไม่อยากทำนั้นเปิดเป็น Protector เพื่อที่จะเอา win สี่ก็ได้อยู่ที่ว่าเลือกจะเล่นแบบไหนนะครับ อันนี้คือมี choice ให้เลือกเนาะช่วงต้นเกมนะครับ โอเคนี่ผมน่าจะขึ้นเก้าได้เลยนะ แล้วก็ลงเป็นไซล่าไปเลยครับ นี่เลย โอเค บอร์ดเราก็ค่อนข้างจะ cap แล้ว เหลือแค่หา ห้า บาท สองดาวก็คือไซล่านั่นเองนะเราเจอเป็นไซล่าแพ้เรียบร้อยนะครับ เจอเคซันเต้สองดาวก่อนดีกว่าตรงเนี้ย <laughs> ผมจะได้เอาของแท้งให้เคซันเต้นะ แต่เหมือนจะ ไม่เจอนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับได้อยู่ เอ่อเอาเป็นโชจินไหมเอาเป็นสปิริตวิเศษแล้วกัน เพราะว่าผมค่อนข้างจะขาดแคลนของแท้งนะครับ ก็เลยเอามาเป็นอันนี้แล้วกันนะ แต่เคซันเต้ผมนี่มีแค่ตัวเดียวเองนะครับ ตรงนี้เนี่ย แล้วคนที่เหลือคือบอร์ดแข็งๆทั้งนั้นเลยนี่เจอเป็นแอดอูเดียนะครับแอดเอ่อแอดไม่สองแต่อูเดียสามก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เอ่อ damage เขาไม่น่าจะพอหรือเปล่าบอร์ดเราเป็นหก Protector ด้วยอ่ะเรามีซายาสามดาว scaling ได้อยู่แล้วอ่ะแล้ว Malphite เราก็พอจะค้ำบอร์ดได้อยู่นะเออนี่เห็นไหมทุกคนแต่จริงๆใส่เป็นไททันแม่งจะถึกกว่านี้เยอะนะ <laughs> ผมพูดบ่อยมากเลยเพราะผมเสียดายจริงๆเพราะเกมนี้ผมต้องใช้ธนูเยอะเกินนะครับเออไม่งั้นคือ เอ่อธนูไม่มีให้สายานี่คือแห้งแน่นอนนะแล้วถ้าเกิดขึ้นเก้าได้แบบนี้เนี่ยครับแล้วถ้าเกิดมี item เหลือจริงๆผมแนะนำว่าหาโชจินให้ตัวของไซร่าสักตัวหนึ่งจะดีมากๆนะให้มัน cast ได้เร็วๆนะครับเพื่อที่จะ buff ความเร็วโจมตีให้ทีมได้นี่มันจะเก่งมากนะทุกคนถ้าถ้ามีเป็นเอ่อตัวของตัดฮิวด้วยใส่มันก็จะดีนะถ้าเกิดไม่มีแบบ Sunfire อะไรเงี้ยใส่เป็นโมเรโลหรือไม่ก็ red buff ให้ตัวของไซร่าก็ได้นะครับอยู่ที่ว่ามีของแบบไหนนะแต่ผมชนะบ้านนี้ไปได้นะครับน่าจะเป็นบ้านสตาร์การเดียนแล้วน่าจะล่วงไปเลยตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับผมผมบอกเลยว่าไอ้บอร์ดคนเนี้ยแม่งผัดกัน hook จริงๆเว้ยยับซ้ายยับขวาจบ stage เจ็ดอะซึ่งเหลือกันแค่สองคนเลือดเหลือสี่สิบเนี่ยก่อนจะไปจบนู่นเลยครับ stage เจ็ดโคตรเดือดเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับหลังจากนี้ซึ่งบอร์ดเขามีอูเดียสามดาวช่วยค้ำนี่แหละแล้วแอดที่แบบเออแต่ยังดีนะที่แอดเขาไม่มีตัวของคาเคนนะครับถ้าเกิดแอดมีคาเคนนี่ damage มันจะเยอะกว่านี้นะครับโชคดีตรงนี้แหละถ้าเกิดเขาได้เป็นของ damage มาให้ตัวของแอดนี่คือผมน่าจะแพ้แน่นอนนะ มาลุ้นกันว่าในรอบวงนี้เขาจะได้เป็นอะไรไปนะครับผมพยายามตัดเลยนะถ้าเกิดเจอเป็นพวกของ damage ใส่ให้แอดได้นี่ผมจะตัดเลยแต่ยังโชคดีนะครับที่ไม่มีนะผมเลยเอามาเป็นของแท้งแล้วกันเป็น Protector Wow นะครับตอนนี้คือผมอยากได้เคซันเต้สองดาวมากเลยเพื่อที่จะการันตีชัยชนะนะซึ่งบอร์ดเรามันค่อนข้างจะฮิตและเหลือแค่เคซันเต้สองกับไซร่าสองนี่แหละแล้วเหมือนไซร่าผมจะสองไปแล้วด้วยนะเออผมลืมนะครับอันนี้ไซร่าผมสองไปแล้วแล้วเคซันเต้ผมก็สองไปแล้วด้วยครับค่อนข้างจะปะปะเป็นเรื่องเลยแบบนี้น่าจะชิลแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะครับถ้าเกิดแอดเขามีของ damage อะผมว่าผมไม่ไหวเว้ยจริงๆนะอูเดียสามดาวตัวนี้คือแม่งยืนทั้งวันนะแล้วมีอีลิซินสองดาวด้วยอะของมีด้วยอะก็นั่นแหละครับจบ stage เจ็ดได้ก็เพราะแบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับคือที่ไปจบ stage เจ็ดได้เพราะว่าแต่ละคนในบอร์ดคือเลือดเหลือแบบน้อยๆกันอะแล้วมันก็เลยแบบเลือดลดน้อยครับมันก็เลยไปจบ stage เจ็ดนะ มันมันไม่มีบอร์ดใครเหนือกว่าบอร์ดใครแบบโดนเต็มบอร์ดอะไรเงี้ยมันไม่มีเว้ยมันก็เลยนั่นแหละเกมยื้อไปถึงตรงนั้นเลยนะ โอเคก็อันนี้คือผมขยับ position นะครับเอาซาย่ามาไว้ตรงทางขวาแล้วกันเผื่อแบบตีโดนแอดได้ก็จะได้เปรียบนะแต่เหมือนจะไม่โดนนะครับแล้วตัวของแอดเขามีของ damage เรียบร้อยแล้วไงอันนี้คือภาพเหมือนจะเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วไซล่าซาย่าผมโดน target เรียบร้อยครับซาย่าผมแตกเหลือแอดอยู่นะครับก็เลยแพ้ไปนะอันนี้ผมโดนยับซ้ายนะครับเมื่อกี้ผม hook เข้าขวาไปนะอันนี้ผมโดนยับซ้ายกลับมานะครับเลือดเลือดนี่แบบต่างกันแค่สี่หน่วย เดี๋ยวมาดู fight นี้ดีกว่าว่าผมจะ hook ขวากลับคืนได้หรือเปล่า ผมขยับไอตัวของซาย่านะ ผมจะหลบเว้ยจริงๆอ่ะผมจะหลบซาย่าไม่ให้มาอยู่ตรงมาอยู่แบบตรงเดียวกับแอดอ่ะ แต่เขาขยับตามนะครับ เออ มันเสี้ยววิสุดท้ายอะดิก็เดี๋ยวมาดูกันว่า fight นี้ผมจะไหวไหมนะ และเหมือนจะภาพเดิมหรือเปล่าแอดเข้ามาถึงตัวแล้วครับ และนั่นเลยภาพเดิมหรือเปล่า แต่อันนี้คือดอกไม้ไซล่ามันเข้ามาบังให้ไงไอ้เหี้ยภาพเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ เออไซล่าแม่งเสกดอกไม้มากันแอดให้ <laughs> ชุดประกอบเป็นเรื่องว่ะเออตึงอ่ะ โอเคก็จบ stage หกเรียบร้อยครับ อันนี้น่าจะเป็น fight สุดท้ายหรือไม่ก็สอง fight สุดท้ายนะ ถ้าเกิดผมแพ้ก็สอง fight ครับ ถ้าเกิดผมเอ่อชนะก็น่าจะ fight สุดท้ายแล้ว อันนี้ผมให้ไอตัวของเคซันเต้เป็นแบบ full tank เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรับ damage ได้สักแค่ไหนนะครับ ผมไม่เอา power up ใส่ให้เคซันเต้นะ จริงๆ ถ้าเกิดผมจะแบบชัวร์ๆจริงๆอ่ะผมควรเอา power up ใส่ให้เคซันเต้เว้ย แต่ว่าผมจะคอนเทนต์นะเด็ผมจะให้ Malphite มันเป็นตัวแบบแบบ full buff อ่ะเออผมเลยเอา เอา power up ใส่ให้มันนั่นแหละ ไม่ถอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไหวหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆผมจะถอดนะ <laughs> โอเค อันนี้ผมขยับไอตัวของเอ่อไซล่าออกมานะ แต่จริงๆ คือควรจะเอาไว้ที่เดิมนะ อันนี้คือผมโดนนะครับ โดนเขาจู๊กหลอกนะ จิตวิทยาเลยครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะ Malphite เข้าไป stun นะครับ แต่โดน target ตายไปเรียบร้อยครับ Malphite เราไม่ได้ทำต้องติงอะไรเลยตรงนั้น แล้วเหมือนภาพจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เหมือนจะโดนหลายตัวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหโดนไปสี่ตัวเลย โอเค น่าจะชีวิตสุดท้ายแล้วครับสำหรับผมตรงนี้ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันนะเดี๋ยวดูกันว่าจะไหวหรือเปล่าคือ เป้าหมายเดียวเลย ผมต้องเอาซาย่าเอ้ยไซล่าเอ้ยซาย่าดิ <laughs> เชื่อผมงงจริงๆนะไอ้เชื่อผมงงจริงๆนะไซล่าซาย่าเนี่ยแม่งเอ้ยเออผมต้องเอาซาย่าเอ่อไว้ตรงข้ามกับแอดเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดแอดมันเจาะแผงหน้าเราตายได้อะมันจะมายิงซาย่าเราก่อนอ่ะผมต้องเอาหลบเว้ยอันนี้คือสำคัญเลย ถ้าเกิดเขาขยับผมจะเอาหลบนะ ไม่รู้ว่าเขาจะขยับหรือเปล่านะผมพยายามไอ้นี่อยู่นะ โอเคผมผมลองนิ่งแล้วกันเหมือนเขาจะนิ่งนะ โอเค เหมือนจะนิ่งอยู่นะ นิ่งไหมฝั่งตรงข้ามโอเคนิ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าภาพจะเป็นยังไงอันนี้น่าจะ fight สุดท้ายแล้วโอเค อันนี้ Malphite เราหวังว่ามันจะไม่ตายก่อนนะถ้าเกิดมันเข้าไปถึงแผงหลังได้คือแม่งโคตรมีประโยชน์อันนี้มีประโยชน์แล้วมันตันไอตัวของไอ้นี่ให้เรานะครับตรงลิซินให้เราแล้วถ้าเกิดได้ตันอีกรอบนึงโอเคได้ตันอีกรอบนึงนะครับแต่เหมือนจะโดนแอด target หรือเปล่าขอได้ตันอีกรอบนึงได้ไหมแล้วไม่ได้ครับตายไปแล้วแต่มีตัวของเคซันเต้ที่โดนยิงตายไปแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือตัวเพียบเลยแต่ไซล่าเสกตัวของต้นไม้มากัน damage ให้แล้วกระสุนไซล่ากระสุนไซย่าไปโดนแอดเข้าแล้วฝั่งผมเป็นฝ่ายชนะไปเลยไอ้ <laughs> ผมพากผิดจริงๆเว้ยแม่งผมสับสนไซย่าไซล่าเนี่ยไอ้ไม่งั้นคือมันจะโฟนี้เยอะเลยนะขออภัยนะครับผมแก้หลาย take แล้วแต่แม่งก็สับสนเหมือนเดิมไอ้เหี้ยผมพากดึกด้วยตอนนี้มันจะตีห้าแล้ว ขอไปจริงๆก็โอเคก็จบไปแล้วครับตอนนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอนเทนต์เราก็จบที่หนึ่งได้ก็ถือว่า success อยู่นะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปนอนก่อนแล้วกันเพราะนี่ดึกมากจริงนะง่วงมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าผมไม่พลาดประการใดก็ต้องขอไว้ในที่นี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันนะผมสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน